อ่ะ หลับตาหยิบเลยแบม แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ <laughs> Laugh my ass off laugh my ass off ก็คือว่าขำแล้วก็คือขำหนักกว่าตัวนี้อีกนะจ๊ะ LOL ที่เราเคยได้ยินกันอาถือไว้ก่อนค่ะคำนี้เนี่ยนะคะ laugh my ass off คืออารมณ์ประมาณว่าขำยิ่งกว่าคำนี้อีกคำนี้เนี่ยคือ laugh out loud คือขำดังง่ายๆ คือว่าสมมติว่ากำลังพิมพ์แชทกับเพื่อนอยู่ หรือกำลังพิมพ์แชทกับฝออยู่แล้วก็ <laughs> แต่ส่วนคำนี้ laugh my ass off คือขำยังไง แบบที่เมื่อกี้แกขำอะ อย่างนี้เลยคำนี้รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร ฝอใช้บ่อยนะ ติ๊กตอกติ๊ก
Peace.
เออ please แบบ please นะได้ไหมคำนี้นะคะก็คือ by the way ประมาณว่าคืองี้นะอ่ะต่อจ้ะ สักอัน <laughs> อ่ะคำนี้รู้แน่นอน
Thank
thanks
Thank ขอบคุณ
yes ใช่เลยจ้า เอ้ยแปลว่าอะไรคะ
Boyfriend แฟนค่ะ
แฟนผู้อะไรอย่างนี้ แฟนผู้ชายนั่นเองนะคะ นี่คือหลับตาแล้วนะ อ่ะ ATM ตู้ ATM หรือเปล่า ใช่ไหมสรุป ATM คืออะไร เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
At the moment at the moment คือณตอนนี้อะไรอย่างนี้คำนี้คิดว่าแปลว่าอะไรคะ ไม่รู้ <laughs> What the hell what the hell คล้ายๆกับ what the นะคะ แต่ว่าเบากว่าคำนั้นคำนี้ส่วนใหญ่ฝอจะชอบมาแบบว่าใช้ตอนคุยเสร็จ ลองนึกดูว่าเคยได้ยินไหม เคยเห็นนางพิมพ์อะไรมาไหม
ไม่เคย
Talk to you later ก็คือ
คุยเจอ
T อะไรนะ T T
TTYL
T T Y L ก็คือ เออ เดี๋ยวคุยกันใหม่นะ Be right back be right back เดี๋ยวกลับมานะ มาแล้วจ้าที่ทุกคนรอคอยคืออะไร
What the fuck.
เอาไม่ตายคำนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆกับคำว่า what the hell แต่ว่าคำนี้เนี่ยก็คืออะไรวะแบบแรงอะแบบอะไรวะอะไรเงี้ย ฉันว่าเธอรู้
Oh my god.
เออ oh my god เออพระเจ้าช่วยกล้วยทอด FYI นะคะก็คือ for
You are
เออ <laughs> for
ไม่กลาง
your in
อินอะไรเมื่อกี้
<laughs> in อะไร
Information
เออ for your information ก็คือว่าให้ข้อมูลกับใครสักคนก็คือให้ข้อมูลกับคุณ
อุ้ย
on the way
อืม
On the way เวลาสมมุติว่าอย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่าแบมบอกว่า นี่ฉันมาถึงร้านอาหารแล้วนะทำไมเธอถึงยังไม่มาถึงอีก ฝอก็จะพิมพ์มาอย่างเงี้ย OTW คือ on the way กำลังไปอยู่ในระหว่างทางแล้วจ้าใจเย็นอย่างเงี้ยอยู่ในระหว่างทางนั่นเองนะคะคำนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ as soon as possible as soon as possible เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้เร็วๆเลยนะ เร็วที่สุดเท่าที่จะ
เป็นไปได้ Girlfriend
เออ girlfriend ก็คือแฟนผู้หญิงนั่นเองนะคะ on
On อะไรเวข้างหน้า อะไรเว
On my way on my way ก็คือคล้ายๆกับ on the way แต่ทีนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าฉันกำลังอยู่ในระหว่างทางแล้วนะ ฉันกำลังจะไปหาเธอจ้า No problem คืออะไร
ไม่มีปัญหา
No problem ที่คนไทยเรียกว่า no problem ก็คือไม่มีปัญหาจ้า ชอบคำไหนมากที่สุดคะ คอมเมนต์บอกพี่วิกหน่อยค่ะ